แถวข้างบนก็มัดลงมาเบิดแล้วเนาะจ้าทุกคน นี่จ้า การมัดยอดแตงก็สิมัดเอาเชือก เชือกมัดระหว่างต้นยอดบักแตงขึ้นมาใส่ตะข่ายข้างบนเนาะจ้าทุกคน เป็นหยังเป็นหยังต้องมัดยอดมันแม่
มัดเพื่อว่าให้มันขึ้นเท้าขึ้นเกี้ยขึ้นข้างคันเฮาบ่มัดขึ้นมันก็ล่ม มันก็บ่จับ
มัดเพราะว่าให้มันเท้าเป็นเขี้ยขึ้น ให้มันขึ้นไปเรื่อยๆเห็นบ่
เกี้ยคอยมาให้มันจับ น้อยก็ออกมือมากก็สิคอยเท้าขึ้นไป
มักแตงเริ่มออกหมากแล้วเด้จ้าทุกคน เป็นจังใดล่ะ ต้นใดมีหมากแล้ว
เนี่ยมันก็มีแล้วนี่
หมากน้อยจ้าทุกคน นี่ เป็นดอกน้อยๆเริ่มออก
เป็นหมาก เริ่มออกลูกออกหมากแล้ว
เริ่มออกหมากออกลูกแล้ว ได้ยังไม่ถึงเดือนเลยจ้านี่ทุกคน
เนี่ยเสียมันก็เป็นหมากน้อยออกเป็นเข็ม
ยังไม่ถึงเดือน
ซ้ำเข็มนี่แหละเนี่ย
เท่าเข็ม
จังสิเป็นหมากน้อย
กำลังสิได้เห็นผลผลิตแล
กำลังจับเนี่ยเนี่ย้
ว
กำลังจับสุขอสุขอ
ดกดกเด้อ มันหมานติ <laughs> อุ้ย มัดลงไปบ่ทันได้แล้วเลยจ้ะ เหลืออีกหลาย
แต่แม่ว่าตัวนี้เป็นอย่างคือเป็นเฉาเฉา
เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อจ้าทุกคน จักหน่อยก็จะออกหมากดกไปเรื่อยๆ